ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra Classic ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์ เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับทั้งคู่เลย โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของ Terra หรือ Luna Classic ด้วยกันนะครับ เขาบอกว่า Holding ราคา Luna Classic เหลือประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์หรือไม่นะครับ จะไป หนึ่ง ดอลลาร์หรือเปล่า แต่ผมว่า USTC เนี่ย อ่ารอบนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย Bitcoin ขึ้นมาถึง เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะ แต่ปัญหาก็คือว่าคืนนี้มันมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะครับ ฉะนั้น ความน่ากลัวเนี่ย ผมคาดว่ายังไงเนี่ยตลาดต้องทำการย่อก่อนแน่นอน นะครับ โดยจิตวิทยาทั่วไปนะ ต้องย่อแน่นะครับ จะย่อเท่าไหร่หรือทุบ อันนี้เราต้องมาดูกันนะครับ แต่เราจะเห็นนะครับว่า Terra Classic เนี่ยน่าสนใจนะครับ ก็เป็นตอนนี้โมเมนตัมเนี่ย คือเป็นกระทิงแล้วแหละนะครับ แต่มันก็อาจจะมีย่อสักคืนนี้อะไรก่อนเนี่ย มันก็เป็นจุดที่ เฝ้าระวังแล้วกันนะครับ USTC รอบนี้นะครับ ก็ยังมองอยู่ว่าน่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนาะ โดยประมาณนะครับ ตัวของ Luna Classic เนี่ยเผาไปแล้ว สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านโทเค็นนะครับ ส่วน USTC จำนวนประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ล้าน ถือว่าเยอะนะครับ ใช้ได้เลยจากประมาณหมื่นล้านเนี่ย สองร้อยหกสิบสี่ ล้านก็ ก็เป็นการเผาที่ น่าจะทำให้ USTC ขยับบ้างแหละนะ เพราะว่าอุปทานเต็มคือ หมื่นล้านเนาะ แต่ว่า อ่า มันก็เผาไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ เป็นหลักพันล้าน นะ ฉะนั้น USTC จะไม่เหลือประมาณหมื่นล้านแล้วนะครับ เพราะว่าหมื่นล้านเนี่ยมันจะทำให้ไปสักหนึ่งดอลลาร์เนี่ยยาก ผมว่าน่าจะต้องรออีกสักหน่อยนะครับ ที่จะไปหนึ่งดอลลาร์หนึ่งคือการ repeg นะครับ สองคือการเผาเนี่ยแหละ USTC จะง่ายนะครับ Luna Classic ต้องใช้เวลาแน่นอน อ่า เขาบอกเป็นส่วนหนึ่งข้อตกลงนะครับของ เอส อี ซี นะครับ ฉะนั้น ทาง เอส อี ซี เนี่ยกำหนดให้ ที เอฟ แอล จะต้อง จำกัดสินทรัพย์บางส่วนที่ถืออยู่ในกระเป๋านะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Shutter Price นั่นเอง เนาะ ก็เตรียมตัวนะครับ การเผานี่ มาแล้วนะครับ แล้วก็ทาง Binance ก็จะทำการเผาอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองดูด้วยกันนะครับ ว่าเนื้อหาเนี่ย อ่า หรือตัวเนี้ยมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าผมว่า มันเวลามันน้อยไปเนาะ มันมี มันมี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้ ตัวทั้งตลาดเนี่ย มันจะแค่ Bitcoin กับ Dogecoin หรือเปล่านะครับ เหรียญหมาที่จะพอไปได้นะ ที่จะฝ่าไปได้ ไม่รู้ว่า เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ USTC จะฝ่าไปได้หรือเปล่า อ่ะนะครับ มาสู่ในเรื่องของ Binance ตอนนี้ Binance นะครับ Future เนี่ย ได้เปิดสัญญาการซื้อขายคือ Popcat ต่อ USDT แล้วก็เหมียวต่อ USDT ในวันนี้นะครับ ก็วันที่ ห้า พฤศจิกาเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี นะครับ Binance ก็เพิ่มตัวเลือกเทรดมากขึ้น แล้วก็เพิ่มเหรียญมีมเข้ามามากขึ้น แต่อาจจะเพิ่มเป็นฟิวเจอร์ก่อนนะครับ ตัวไหนที่ เขามั่นใจนะครับ ว่ามีวาฬปั่นหรือว่ามีเม็ดเงินพอจริงๆ หรือว่าผ่านคุณสมบัติของเขาเนี่ย เขาก็จะให้เหรียญตัวนั้นเข้า ในฝั่งของ spot เลยนะครับ ก็มีตัวอย่างง่ายๆ อย่าง โบม The First Nero นะครับ Nero on Ethereum อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Turbo Baby Doge อย่างเงี้ยนะ ก็สื่อสามารถเข้าได้หมดเลยนะ ฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ กระดานฟิวเจอร์ของ Binance นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวของ Bitcoin ด้วยกันนะครับ ข่าวนี้น่าจะเป็นการโอน transaction ของ Bitcoin นะ น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้ววันนี้ข่าวไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้แข็งแรงนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย BTC ถูกโอนไปยัง Unknown Wallet นั่นเองนะครับ หนึ่งพันหกร้อย BTC เนี่ยคิดมูลค่าคือ หนึ่งร้อยแปด ล้านแปดแสนหกหมื่นสี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ถูกโอนจากไปอันยัง Unknown Wallet ละกันนะครับ และก็ธุรกรรมนี้รายงานโดย One Alert นะครับ ซึ่งเป็นบริการติดตามบล็อกเชนยอดนิยมนะครับ ที่คอยตรวจสอบการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดิจิตอลขนาดใหญ่นั่นเอง ฉะนั้น Bitcoin ขนาดใหญ่เกิดขึ้นใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ยอดเนี่ยผมก็แจ้งไว้ประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นการโอนก็มี มี Bitcoin นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน แล้วก็ สองพันหนึ่ง BTC นะครับ ในการโอน พวก Unknown Wallet นะ นะครับ ก็น่าจะเป็นการถอนออกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ Bitcoin เมื่อเช้าก็ขึ้นไปแล้วนะ ถึง เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ ก็คิดว่าจะขึ้นอีกไหม ผมว่าน่าจะยังนะ นะครับ น่าเหรียญน่ะอ่าตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยน่าจะเริ่มเข้าไปฝั่งของ Altcoin ค่อนข้างเยอะ นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก One Alert นะครับ วันที่ ห้า พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มของ Luna Classic เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ